เอ่อไม่ครับไม่มีไม่มีกังวลใจแล้วเพราะว่าผมบริสุทธิ์ใจไงผมบริสุทธิ์ใจที่ผมที่ผมออกมาเนี่ยคือผมผมมาปกป้องตัวเองเพราะว่าสังคมอ่ะ
บริสุทธิ์ใจ
โจมตีผมว่า ตีหน้าว่าผมไปแย่งผัวเขาเอ้ยไปแย่งเมียเขาอ่าผมเลยต้องออกมาว่า ผมไม่รู้ถ้าผมรู้ผมไม่ยุ่ง อ่าประมาณนี้ครับ
แต่ที่แรกแต่ที่แรกเราเราไม่ได้บอกกับใครเนาะเราก็ยังไม่ได้เปิดเผยว่า ผมเนี่ย คบกับพรหลังจากที่เป็นคดีแล้วเนี่ยเราเราทำไมถึงตัดสินใจออกมาเปิดเผย
อ่า เพราะว่า พรน่ะ มารู้อีกทีพรโกหกไงพี่ผมมาจับได้ก็ว่าทำไมถึงไม่บอกผมว่ามีคนอื่นอยู่แล้วผมเคยบอกแล้วว่าให้บอกผมนะถ้ามีคนอื่นอ่ะเออ
แล้วที่ผ่านมาเขาไม่เคยโกหกเราเลยเหรอครับ
เขาก็โกหกพี่ว่าเขาอยู่กับพ่อไงพี่
อืม
อ่าผมก็เชื่อมาตลอดไงเพราะว่าอ่าเพราะเราไม่ได้ไปเค้นอะไรขนาดนี้ว่าเฮ้ยอยู่กับพ่อจริงหรือเปล่าอะไรมาเนี้ย
แต่พ่อไหนเราไม่รู้
งั้น
มารู้จักอีกทีตอนที่พรไปทำที่ใหม่เพราะวันแรก
อ่า
วันแรกที่พรไปทำงานอ่ะพรเอาผมไปด้วยอ่าแล้วผมก็เลยไปรู้จักช่างกิจแต่ว่าไม่ได้ยืนคุยกันนะครับ ก็คือเหมือนว่าเจอกันเพราะว่าเขาก็มาเขาเป็นหัวหน้างาน หัวหน้างานก็คือเป็นรองจากพี่นนท์อีกทีหนึ่งพี่นนท์จะเป็นคนที่ว่าจ่ายงานอีกทีหนึ่งครับ
กับช่างจิตหมายถึงว่าเขาไปด้วยกันกับช่างจิตหรือว่าเราไปกับเรา
อ่า ไปกับผมครับ
ก็คือเรารู้จักกับช่าง
พรพรไปกับผม
ช่างจิตไม่ไม่มองไม่
กิจด้วย
ก็คือตอนนั้นน่ะคือผมไม่รู้ว่าเขายังไม่คบกันอะไรยังไงผมมารู้อีกทีก็เมื่อตอนที่มันเกิดเหตุแล้วว่า
เคืองเหรอ
เขาได้มีความสัมพันธ์กับช่างกิจอ่ามันก็เลยเพิ่งมารู้ว่าอ๋อ ถึงที่ว่าไม่ค่อยมีเวลากับผมเพราะว่าอยู่กับทางนี้เพราะว่าถ้าเพราะว่าเขาจะมีเวลาอยู่กับกิจมากกว่าผม
แสดงว่าตอนที่
เพราะว่าเขาทำงาน
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นโอ้โหคือมันพีคตรงที่ว่าอยู่ที่เดียวกันนะถูกไหมจิตดี
ใช่
แล้วประเด็นคือพรสามารถสับหลีกได้หมดเลยอะ
อืม
และที่สำคัญคือเวลาไปบ้านก็บอกว่าอยู่กับพ่อ
พ่อ
ซึ่งพรก็ไม่น่าจะโกหก พ่อคุณ เข้าใจใช่ไหมพ่อคุณพ่อคุณทูลหัวนี่ฮะก็คือผัวนั่นแหละฮะ
อืม
แต่เออสับเธอเรียกใหม่ดิจิตดีอยู่กับพ่อ
ทำไมคะ อยู่กับพ่อ
คือพ่อคุณฮะ
พ่อคุณทูนหัว